ปัจจุบันการดูแลผู้ป่วยที่เป็นเนื้อร้ายเริ่มใช้วิธีการที่สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายขึ้นมาจัดการตลอดระยะเวลา 20-30 ปีที่ผ่านมา การใช้วิธีเคมีบำบัดและรังสีบำบัดสามารถจัดการกับเนื้อร้ายได้จริงแต่เพียงระยะสั้นแต่ในระหว่างที่จัดการก็ก่อให้เกิดผลข้างเคียงมากมายดังนั้นจึงต้องมีวิธีการใหม่ ปัจจุบันการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดในแพทย์กระแสหลักเริ่มเกิดผลและก็มีการใช้ได้ในเนื้อร้ายบางชนิดแต่หลายๆชนิดก็ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาคณะนักวิจัย Operation bim ซึ่งทำงานกับเม็ดเลือดขาวซึ่งดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราอยู่แล้วก็มีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วยการกระตุ้นเม็ดเลือดขาว TH1 TH17 ในร่างกายแล้ว TH1 และ TH17 นั้นเพิ่มอานุภาพของ killer T cell หรือเซลล์ T พิฆาตซึ่งมีหน้าที่ตามธรรมชาติอยู่แล้วไปให้ไปจัดการกับเซลล์ผิดปกติในร่างกายเม็ดเลือดขาวเซลล์ T พิฆาตหรือ killer T cell ที่กระตุ้นขึ้นมานั้นจะจับเกาะติดกับเซลล์ที่เป็นเนื้อร้ายแล้วก็พ่นสารที่ย่อยสลายโปรตีน ไปสลายเซลล์เนื้อร้ายนั้นจนเป็นจุณนะครับเม็ดเลือดขาวเซลล์ T พิฆาตที่ถูกกระตุ้นขึ้นมา จะไปทำลายเฉพาะเซลล์ที่เป็นเนื้อร้ายเท่านั้น จะไม่ไปทำงานหรือสลายเซลล์ปกติในร่างกายเลย จึงไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลย